ขันที่สองขันที่สองเนี่ยมันจะเอิ้นเป็นกีบเฟื่องเวลาทายมากมันจะเป็นกีบกีบกีบเวลาทายแล้วมันจะเข่ายากแสบใส่แอมแห้งครับขันที่สามคือขันลูกโป่งออกมาเป็นกลมๆถ้าพี่น้องนั่งทับมันแตกเขาเอิ้นมะเร็งลำไส้ครับระวังพี่น้องครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยของไอ้อึ้งเป็นขันแรก
เป็น
ขันไหน
กัน
ขันที่สอง
อันที่สองครับ
เป็นขันที่สองคือกีบเฟื่องนี่เวลาทายเลยมันว่าไอ้
ไทยด้วย
มันปวดแสบปวดร้อน
ครับ
มันเข่าไม่ได้หันยาก
เจ็บ เจ็บ
เอามือดันกับพวกเขามันวะ
ไม่ได้กับพวกเขาครับ
ฟังที่ละพี่น้องฟังที่ละไปหาหมอกับเศร้าแน่มาเศร้าแน่
บ่
ทรมานเหลือเกินเนาะสันเถอะ
เศร้าเลยบ่เศร้าเลย
บ่เศร้าเลยบัดนี้
บ่เศร้าเลย
มากินข้าวตองพัดเวลาเข้าของน้ำทายไปปุ๊บมันเป็นไหนบัดนี้
ไอ้สบายเลย
มันหายไปใส่
ไอ้สบายเลย
สายสบายตูที่มันออกในก้นในดากกับบ่มี
บ่มี
อ่านี่ยังไม่สิดีครับแต่ ฝากอีหยังให้ท่านผู้ชมแน่ฮันละคนนั่งเป็นดิษดวงยุ่งสิก็มีเลยตอน
บ่กล้ากินบ่กล้าบอกหมู่สำได้ว่าเจ้าของเป็น
เออ
บ่บ่กล้าบอกหมู่
บอกเพิ่นใจกล้าๆเนี่ยออกได้เปิดบอกเพิ่นเปิดใจใส่ครับใช่ครับ
อ่า เอาบอกคนแน่เอาอยากให้เพิ่นใส่บ่
บอกเพิ่นเบิ่ง
เด้อพี่น้องเอ้ยไอ้
เอาไม่เข้าใกล้
ถ้าไปเป็นในสะดวกก็ขอให้พี่น้องให้ลองมึง
อืม
เปิดใจซะ
เออ ให้ลองมึงอันนี้แล้วไอ้
บ่ลองบ่ฮู้เนาะ
พัดนี่แล้วครับ
มันบ่ได้เห็นภายนอกมันบ่ป๋ามันอยู่ข้างในเออ
ครับผม ของเฮาเนี่ยมันดีครับอีหลีพี่น้องที่ที่มาเว้านี่จากประสบการณ์จริงเนาะพี่ไอ้อึ้งเนาะ
บ่ได้ตัวบ่ได้อย่างนี้เลย
ได้ยินข่าวว่ากินหมดสองขวดตอนนี้ซื้ออีกแล้ว
สองขวด
ซื้ออีกกี่ขวดแล้วตอนนี้ร่วมแล้ว
เย็นนี่ว่าเย็นนี่หกเลย
อ่า
หกขวดเลย
ซื้อไว้แต่เบื้องน้ำป่ะนี่
แม่กินไม่กินเอาตัวเย็นเอาตัวเย็นไป
กินเพื่อรักษาสุขภาพไปเรื่อยๆนะคะ
บ่ตอนนี้ดีขึ้นแล้ว
นี่คือแล้ว
ครับนี่คือไอ้อึ้งอยู่บ้านไหนก่อนครับ
อยู่ย่างใหญ่ครับ
ตำบล
ตำบลเมืองแคน
ตำบลเมืองแค่มันยังไงตำบลเมืองแค่อำเภอราศีสไลจังหวัดศรีสะเกษเนาะ
อำเภอราศีไลศรีเกษ
ครับผมมือจะส่วนไอ้อึ้งนะครับ ครับผม มอบรางวัลโฮมให้ไอ้อึ้งก่อนไอ้อึ้งลงไปของล่าง
เอาเอารางวัลรางวัลเพิ่นเอารางวัลเพิ่น
หนึ่งพันไอ้อึ้งไปเอาอ่ะ ครับผม
บ่ให้แป้อยู่พุ่นตี
เออเออคนกันเองว่าเป็นยัง
หน้ากาก